นึกภาพดูสิคฤหาสน์หรูหราใต้ทะเลลึกที่มัลดีฟส์แห่งนี้ไม่ใช่แค่แพงลิบลับด้วยราคาคืนละเกือบ 400,000 บาทเท่านั้น แต่ยังตื่นตาตื่นใจจนแทบไม่เชื่อสายตา พร้อมกับความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำอันเงียบสงบ มันคือประสบการณ์ที่ใครๆก็อยากลอง แต่บางคนกลับหวาดกลัวจนขนลุก แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยคิดฝันมาก่อนมาดูกันว่าทำไมที่พักแห่งนี้ถึงกลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างร้อนแรงบนโลกโซเชียล คฤหาสน์ใต้น้ำชื่อ The Muraka ที่ตั้งอยู่บนเกาะ Rangali Island ในรีสอร์ท Conrad Maldives Rangali Island มัลดีฟส์เป็นที่พักสุดพิสดารที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณสัมผัสกับโลกใต้ทะเลได้อย่างใกล้ชิดห้องนอนหลักของมันอยู่ลึกลงไปใต้ระดับน้ำทะเลประมาณ 4.88 เมตร พร้อมกับวิวใต้น้ำแบบ 180 องศาที่กว้างใหญ่ราวกับเปิดประตูสู่โลกใหม่ คุณจะเห็นปลาว่ายผ่านไปมาเห็ดทะเลสวยงามและชีวิตใต้ทะเลที่คึกคักไม่เหมือนกับที่พักทั่วไปที่เราเห็นบนบกเลย แต่ที่นี้ไม่ได้หรูหราแค่ส่วนใต้น้ำเท่านั้นนะคฤหาสน์นี้แบ่งออกเป็น2ชั้นอย่างชัดเจน ชั้นบนผิวน้ำและชั้นใต้น้ำมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องที่รองรับผู้เข้าพักได้สูงสุด 9 คนรวมถึงพื้นที่พักผ่อนกว้างขวางห้องอาหารส่วนตัวสำหรับมื้ออาหารที่พิเศษฟิตเนสส่วนตัวเพื่อออกกำลังกายได้อย่างสะดวกสระว่ายน้ำแบบ infinity ที่ไร้ขอบเขตราวกับทะเลสารกับสระและระเบียงสำหรับนั่งชมวิวหรือจัดปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนฝูง และนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาดไปห้องนอนหลักที่อยู่ใต้น้ำนั้นรายล้อมด้วยกระจกใสทั้งหมดทำให้คุณมองเห็นท้องทะเลอินเดียรอบด้านได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นปลาสีสันสดใสหรือกระแสน้ำที่ไหลผ่านห้องน้ำก็ไม่น้อยหน้าเพราะมันถูกออกแบบด้วยกระจกจากพื้นถึงเพดานเช่นกันคุณสามารถมองเห็นนักดำน้ำว่ายผ่านไปมาขณะอาบน้ำได้เลย ลองนึกภาพดูสิถ้าคุณเป็นคนชอบความสงบแต่ก็อยากสัมผัสกับธรรมชาติใกล้ชิดแบบนี้มันคงเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมแต่สำหรับบางคนมันอาจรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากโลกใต้ทะเลที่ไม่รู้จัก บริการที่นี่ก็ระดับพรีเมียมไม่แพ้กันผู้เข้าพักจะมีพ่อบ้านส่วนตัวที่พูดได้หลายภาษารวมถึงภาษาจีนกลางอาหรับรัสเซียเยอรมันและญี่ปุ่นเพื่อให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ว่าจะคุณมาจากไหนก็ตามนอกจากนี้ยังมีโซนแยกสำหรับทีมรักษาความปลอดภัยพี่เลี้ยงเด็กและพนักงานที่คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและได้รับการดูแลอย่างครบครันภายในรีสอร์ทยังมีภัตตาคารใต้น้ำที่เปิดให้บริการทุกคนซึ่งช่วยยกระดับประสบการณ์การพักผ่อนให้สูงขึ้นอีกขั้นลองนึกถึงการทานอาหารมื้อค่ำใต้ทะเลลึกมันคงโรแมน ติกและน่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียว แต่มาถึงจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ราคาคืนละ 9,999 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 370,000 บาทขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละช่วงเวลาทำให้ The Muraka กลายเป็นหนึ่งในที่พักที่แพงที่สุดในโลกเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่ร่ำรวยมันอาจเป็นการลงทุนในประสบการณ์ที่หาไม่ได้ที่ไหนแต่สำหรับคนทั่วไปมันอาจดูเหมือนราคาที่สูงเกินไปสำหรับแค่คืนเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่ากลัวขึ้นมาอีก มาดูกระแสบนโซเชียลที่ทั้งตื่นตาและน่ากลัวกันบ้างจอห์นเน็กเบิร์กครีเอเตอร์ด้านท่องเที่ยวชื่อดังจาก Counting Country ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1.2 ล้านคนได้เข้าพักที่นี่พร้อมครอบครัวและโพสต์วิดีโอรีวิวบนอินสตาแกรมที่น่าสนใจมากเขาพากล้องชมส่วนบนผิวน้ำที่หรูหราและกว้างขวางก่อนจะลงลิฟต์ไปชั้นใต้น้ำเพื่อเผยห้องนอนกระจกใต้น้ำที่ตระการตาและห้องน้ำที่มองเห็นนักดำน้ำผ่านกระจกได้ขณะอาบน้ำ หลายคนชื่นชมความหรูหราและนวัตกรรมนี้ แต่บางคนกลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดจากคอมเมนต์ในวิดีโอมีคนหนึ่งบอกว่า มันดูเจ๋งนะ แต่ดูแล้วรู้สึกหวาดกลัว ขณะที่คนกล่าวว่า ขอโทษนะแต่นี่มันดูน่ากลัวมาก บางคนถึงกับจินตนาการถึงความน่ากลัวในยามค่ำคืนโดยเขียนว่า แค่คิดว่าจะมองออกไปเจอความมืดในทะเลแล้วยังสงสัยว่ามีอะไรจ้องกลับมาหรือเปล่า ก็น่าขนลุกแล้ว และนี่คือจุดที่เรื่องกลายเป็นข้อถกเถียง บางคนมองว่ามันเป็นความกล้าหาญในการผจญภัยกับธรรมชาติ แต่คนอื่นอาจเห็นว่าเป็นการท้าทายความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป มันอาจเป็นการสะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างความหรูหราและความกลัวในยุคสมัยที่เทคโนโลยีทำให้เราใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น แต่ก็ทำให้เราเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนที่ซ่อนอยู่คุณคิดอย่างไร มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือเปล่า หรือว่าความน่ากลัวนี้ทำให้คุณลังเล บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้